ปลาเพิ่นพดจักหน่อยก่อนเนาะ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ แกงปลาค่อมา แกงหน่อไม้ก็ แซ่บแซ่บนะเบิ่งยังไม่ได้ชิมครับ
อืม
กินนมซอยเด้อพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับช่องสาวผู้ไท channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยสาวผู้ไทยินดีต้อนรับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวที่ต่างประเทศนำเนาะ ขอสบายดีเบิดซุผู้ซุคนเด้อ เข้ามาชมคลิปสาวผู้ไทแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทแหน่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สาวผู้ไทสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดแกงปลาค่อใหญ่พี่น้องใส่กับผักหวานใส่ไข่มดแดงตึงๆป๊าดโต เป็นแนวเลยนะมาเบิ่งนำกันพี่น้องตัดภาพมาตอนนี้ก็คือตัดตอนแกงตัดอิหยังแล้วแล้วก็ค้างหม้อไว้ให้พดเดือดเดือดเดือดแล้วได้พี่น้องเอ้ย เพิ่มหม้อโพดคักๆแล้วเราก็ เอา หัวสิไคลงไปก่อนแล้วพี่น้องแล้วก็เราก็มาเอาตอนปลาลงพี่น้องบัดนี้ หม้อที่ว่าพดร้อนๆแล้วเราก็เอาตอนปลาลงเนาะ อ่าเคล็ดลับดีๆก็คือแบบว่าเราค้างน้ำให้หม้อพดหม้อร้อนก่อนแล้วเราค่อยเอาปลาลงไป
อันนี้คือผักหวานพี่น้อง ผักหวาน ผักหวานซื้อมาแต่ตลาด นัดเนาะ สาวผู้ไทไปตลาดนัด ตลาดนัดแล้วก็เห็นผักหวานแล้วก็ซื้อมาพอดีแกงใส่ปลาพี่น้องนี่ เครื่องแกงก็นี่เครื่องประกอบเนาะ มีไข่มดแดงนำพี่น้อง ซื้อเอาเนาะนี่ก็ เขาเจ้าไปแย่ในบ้านนี่แหละ มีแต่ไข่ตึงตึงพี่น้องเอ้ย แกงใส่ปลาค่อใหญ่เนาะพี่น้อง ผักหวานนำ ผักหวานป่า ผักหวานธรรมชาติ แบบสดๆเลยพี่น้องนี่ ใส่ตู้ไว้เนาะ ซื้อมาเมื่อวานนี้ก็ยังสดยังแซ่บคือเก่า อืม มาเด้อพี่น้องเด้อมากินแกงปลาค่อใหญ่ใส่หมดส้มไข่มด
บัดนี้สาวผู้ไทก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาตำข้าวเบื่อได้พี่น้องบัดนี้ตำข้าวเบื่อตำยานางเนาะ
มาพี่น้อง
แล้วก็ อันใส่มะขิดดิบพี่น้องใส่มะขิดดิบอันที่ว่าปลูกตามธรรมชาติบ้านเราหั้นนะ
ข้าวเบื่อเด้อ่
ยังแซ บเนาะ ตำข้าวเบื่อให้มุ่นๆให้แหลกๆแล้วเราก็ จั่งไปจั่งค่อยเอาไปใส่ในหม้อแกงเนาะอันนี้คือเครื่องประกอบเครื่องปรุงเครื่องแกงหั้นนะ แกงแบบ สูตรสาวผู้ไทได้ <laughs> สูตรสาวผู้ไทเด้พี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็มาเพื่อกำลังเจอเพิ่นน่ะ
แม่นบ่ลูก อืม แม่นบ่ เอออยากกินจุ้ยบ่ เอ่ออะไรจะจิ้วอีกดีนะ จิซอยพูดดู ทู ทูชาพ่อแม่พี่น้อง สบายดี ก็เฮละ สบายดีดู สบายดีสบายดี สบายดีเด้อลูก ลูกสาวก็อยากกินนมเนาะ กินนมซอยเด้อพี่น้อง
ลูกสาวเพิ่นมาแต่ลิ้นแล้วก็เพิ่นอยากกินนมบัดนี้ก็ได้แม่แอวแม่แม่เอานมให้เพิ่นกินเพิ่นน่ะมายืนฟ้อนใส่เสียงแม่ตำได้เนี่ยพี่น้อง
กินนมซอย
<laughs> ยืนฟ้อนใส่เสียงแม่ตำคักขนาดนั้น
บัดนี้ก็สิทำการปรุงการแกงได้พี่น้อง นี่เราก็มาปรุงใส่ผงชูรสนะพี่น้องใส่แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่ก็บ่แซ่บเลย <laughs> ใส่ ยะนางข้าวเบื่อที่ตำลงไปเนาะ แซ่บ ใส่ผักหวานลงไปจ้าพี่น้อง ล้างเรียบร้อย อืม แซ่บขนาดเด้อ บัดนี้ก็ใส่ไข่มดส้มลงไปพี่น้อง พริกลงเลย ครัวก็แบบว่าครัว ธรรมชาติเนาะ ครัวแบบโบราณโบราณบ่ได้หรูหราปานใดเนาะเรือนสไตล์กัน มาขลนขลนพี่น้อง ป้าน่ากินขนาดพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆเด้อ ดังด้วยพื้นเนาะพี่น้องนี่ ดังด้วยพื้นธรรมชาติ ป้า ใส่ผักหวานใส่ไข่มดส้มไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย เข้าตำราคัก ตอนปลาค่อตัวใหญ่ๆ ปลาเพิ่นพดจักหน่อยก่อนเนาะ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ แกงปลาค่อมันๆยามนี้นี่ ปลาค่อธรรมชาติบ้านเรา แกงใส่ปลาร้าหรือว่าปลาแดกบ้านเราพี่น้อง ถ้าว่าขาดบ่ได้เลยเนาะตัวนี้นี่ปลาร้าหรือว่าปลาแดกนี่เนาะ ขาดบ่ได้เลยนี่ต้องได้ใส่ทุกการทำแต่งอยู่ครัวกินเนาะ ต้องได้ใส่ สุดแซ่บอยู่ในปลาร้าบ้านเรานี่แหละเนาะปลาธรรมชาติพี่น้องหามาจากธรรมชาติเลย หม้อกำลังพดออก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 อืมสิใส่ผักสะแยงน้อยพี่น้องใส่ผักสะแยงน้อยนำอันนี้ก็บัดนี้ก็มาใส่ผักสะแยงน้อยพี่น้องนี่ผักสะแยงน้อยหอมหอมผักสะแยงค่ะผักสะแยงน้อยยามนี้ก็มีเนาะไปตลาดนัดแล้วซื้อมาเด้อเลย
แล้วแล้วเราจะไปกินข้าว
ผักสะแยงหอมหอม
มีแกงไม้มีมีกุจี้
พะโล้
แกงแล้ว
อืมแกงแล้วเลย
มันว่างนะ
พะโล้แกงฮะแม่นบ่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เพชร
สิปรุงแล้วได้พี่น้องไว้บัดนี้เด้อไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มีบ้างผมมี
มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
แกงปลาค่อใหญ่
มากิน กินกับแม่เฒ่า
มาเลยดังคอเอ้ย
กับเอ้ยแต้ม
สองตุก
ได้มึงไป
กับสาวอลา
สองตุกหนึ่ง
ทุ่ง
กับหลาน กับน้อง กับแม่
ก็ตุกมันละจางมันเข็มเลยไข่
อ่ะ
กินหลายคนจะเค็มจะจาง แกงหน่อไม้ก็มีได้พี่น้อง
อืม
อืมใส่แมงกุจี้แต่แซ่บขนาด
จี้
มากอันสไลด์ก็มีของกินหลายเนาะมื้อนี้นะ
อืมอืม
อืม
ได้คุย่างมา
ได้คุอย่างเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อแม่แตนมา
เป็นของหวาน
อืมฮึมาสไลด์เลยเด้อ
มัน มันหาตัวมาคือ
เริ่มมาเด้อสไลด์ต้ม อันนี้นั่นป่นจุจี้บ่
คนทุกที่
ปลาโต
ทั้งพ่นทั้งแกง
อาหารแซ่บบ้านเฮาทั้งป่นทั้งแกงทั้งคั่วนี่
ไปมาสไลด์พร้อมได้
นี่ตอนป่านเอาเขาเบิ่งได้ไต
มันกลางบง
อืม
เอาเชื่อเขาได้นี่
ตอนปากเขาง่ายเหรอ
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่ไงแกงใส่ผักหวานใส่ไข่มดส้มไข่มดแดงเนาะชุดชุด
เอามันออกนอก
แซ่บบ่
ผมฮ้อนมาเด้อ
ลุกเอาละเอา
แกงสดๆใหม่ๆเลยพี่น้องแม่ไปท่งและแม่ได้ปลามา
เบิ้งมาช่วงมาเท่ากินได้เหรอ มึงนะโอ้มา
แม่
ก็เลยเอามาแกงแบบกินฮ้อนๆเลยดิกินสดๆเลยบ่ได้ใส่ตู้ใส่หยัง
มึงกินมึงก้างหัน
<laughs> ซอลาก็กิน ลูกก็ซับมีกะล่อ ละ
โรยงามแล้ว
ไม่เห็นหูกินน่ะ ถ้าเอาตอนง่าย
อืมเอาหลังแล้วเอา
อืม อยู่ได้คนเนาะ บ้านเฮาได้พอกันน้อยหนึ่งกับมาสู้กันกินก็คือว่าแซ่
ครบแล้วขี้เล่แล้ว
บแซ่บเลยพี่น้องเลย
อืม
ครบนะขี้เล่
เอาน้อยแซ่บเชื่อ
อืม
เขาเลยที่เรียนเนาะ
ว่ามันกองกัน
แล้วไม่กินครบป่ะ
แกงหน่อไม้ก็ แซ่บแซ่บนะเบิ่งยังไม่ได้ชิมครับ
อืม โอ้ดีแซ่บกว่า
ชิมก็แซ่บใช่แซ่บมันแสงนะพี่น้อง
ง่ายๆมันน่าผลมันอยู่นะ
อื ม แต่หน่อไม้ก็ หน่อไม้หามาใหม่ๆเลยบ่ หน่อไม้ก็สดๆ
มันก็ลุงยังไม่ได้ไปเอาเฮ้ยมาหวาน
ใส่หางมะอุใส่มะอึนะ
ไทยว่าไม่เฮอเอาจะไปลงเพชร
ใส่มะอึ
มาส่งยอด
อืม อืม
น้ำคน
ถ้าปานนี้ยังไม่ได้ไปลงเพจอยู่
อยู่กับกอทางพุ่นเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืมมันกอง
กินนำกันเด้อ
แต่มันไผ่นะ
อืม
มาที่เอาหมาเลยไทยว่าว่า เขาจะไปลงเพชร
มาเด้อตัวเล็กเออ
อืม ลิ้นกับโทรศัพท์เราลืมเข้าลืมน้ำ
อยู่บ้านเฮากันนั่นนี่แหละได้คนหนึ่งก็มาสู้กันกิน
อืม
บ้านไปทางอื่นทางไกลไปหาเฮ็ดร้านเฮ็ดงานกับคิดฮอดแล้วบัดนี้
อืม
โอ้มันไปดูขึ้น
คิดฮอดเคยได้กินข้าวห่วมปลา ห่วมปลาเหรอวะ
เยอะไปไม่เอา
กินข้าวห่วมปลากินปลาห่วมโต
มาแล้ว กินแล้วขึ้นฮอดเนาะ
อืม
โอ้ลูกไปขึ้นมา
ขึ้นฮอดแล้วกินกัน
คิดฮอดแล้วเนาะพี่น้อง
มีไข่เนาะเฮ้ยตัวมันใหญ่ค่ะ
อืม ซึ่ง
อืม
มันโทษได้แล้ว
เห็นไข่น้อยหนึ่ง
อืม
กินไปเท่าตัวนี้ใหญ่อยู่ที่เคยได้เห็นมันมันหน่อยเป็นน้ำมันเคลือบ อืมมาสไลด์กินกับป่นนั่นแมงกุจี้พี่น้อง
แค่เลย คือคนที่จี้
เลยไม่คมไหมเท่าไรโซเดียวนะ
อืม อืมมากเลยใหญ่
โซเดียวแล้วเนี่ยกันเลยแบบมาเก็บอยู่
คือเดียวก็ได้หลายเนาะไม่เท่า
แล้วมาเก็บบ้านอันมาขึ้นรถแล้วเขายังไม่ขึ้นแต่แสบนะเขาไม่จอยแล้วมาเก็บอยู่เด้อ
อืม
น่ะเขาใหญ่ฮะ
หามือ
เขายังไม่รู้จักว่ามัน
โบกก็ได้จะโบกค่ะโส
ในนะฮันในนี้
หาไม่เห็นบอกแล้วมันนิดมัน
คันรู้จักมันมันหยังเขาไปเก็บขายนะ
เขาไม่ไม่ได้สดๆเลยโบกให้โส
แต่เราก็ไม่สู้สู้
มันจะเป็นบ่
มันก็ได้มาหา
อืมแล้วก็ยาประคุด
หน้ามันนั่งนั่งก็
ร้อยประคุดเอาลูก
หมดเท่านั้นแหละร้อย
ได้ไปพูดเด้อลูกเด้อมืออื่น
อืม
แม่ขึ้นมาแต่จัง
อืม พอ
เสื้อบาทแล้วแก้เสื้อปุบปับแล้วจับเซมกับกระตะไปกับเซมกับขูดเลยไปเลยคอยน้ำไม่ได้กินข้าว
มาเอามา
มาได้ได้
มันเลยปะตาย
ไม่ได้กินข้าวไปเลยบ่
ขึ้นมาแต่วัด ขึ้นมาแต่วัดแล้วจับเซมกับนั่นไปเลย
แล้วนะก็จะกินข้าวเช้าเดี๋ยวนี้หลัง
เออ
อืม
ไปทางลูก
มีอยู่ข้าวบ่
อืมแล้วเนี่ยน้ำกินแล้วขับมือเขาไม่กินปกติกินอย่างนี้
เพิ่มมาเพิ่ม
ค่อยพอดี
โอ้ใช่
มาเพิ่มนี่
อืม
ค่อยคันไม่ได้กินข้าวแล้วเช่นบ่บ่
กินแค่มาก
บับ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 นะเฮ็ดเออมาทำให้เด้อ
กินเยอะ
เอาไป
ได้เดี๋ยวค่อย
อาจะเอาตัวนี้เปิดเอาตัวนี้
อืม
มันถ้าเป็นห้องกินแล้วไม่อึดแล้ว
มามามาพี่น้องมา
พอได้กิน
ได้บักบุ่มมักฮา
เราของมึงเราของมึง
ไปกินน้ำร้อนแล้ว
หืม
อืม
มันไม่ได้หายบอก
เราหาจะหา
หาอยู่
อืม
หาได้หลาย
ให้ได้กินได้
อืม
อืมเออน้องแน่
มันตัวใหญ่เนี่ยไม่เป็นไปเยอะช่วยอยู่
เนาะมาครับ
ผู้อยู่คืนน่ะไม่ได้กิน
ฮะ
ผู้อยู่คืนน่ะมื้อนั้นน่ะไม่ได้กิน
อืมกินเสร็จจะพูดอยู่กับไอ้นี่
ตัวน้อยนะเอานะมาก็ชื่อเขามักเล่แต่มาเท่า
เออน่าชื่อมาจะตายเสียอืม
ก็มี กอด
เอากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพี่น้องสิเยอะนำ <laughs> ขอบใจเด้อที่ติดตาม
เขาได้ก็เห็ดเขาสมองอยู่เลย ไม่มันพระเจ้าเผินเฮ้อ
อืม
รับชมคลิปสาวผู้ไทเด้อท้ายคลิปนี้
ก็เฮ้อมันก็เฮ้อมัน
อืม
ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง
เชื่อแต่ใจพระแหนงเยอะแยะเนาะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวผู้ไททำคลิปต่อไปเด้อว่าสิพาพี่น้องไป
เด้อ
อืม
กินอิหยังแน่เนาะอาหารธรรมชาติบ้านเฮาไปหาอยู่หากินวิถีชีวิตบ้านๆแบบสไตล์บ้านๆบ้านเฮาหั้นนะเอาบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า